ขอโทษบิวจักรพันธ์กระหึ่มโซเชียลเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ 2 มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ กรณีบิวจักรพันธ์ที่เป็นกระแสโซเชียลแรงๆ อยู่ช่วงปี 2 ปีที่แล้วจำได้ไหมบิวเนี่ยเป็นนักแสดงศิลปินดาวรุ่งมากๆ ที่แบบโหโกอินเตอร์แล้วมีความสามารถมาก แต่ว่าคือต้องแบบพลิกชีวิตในด้านลบแบบด้วยกรณีกับแฟนเขาใช่ไหมครับ ที่มีประเด็นออกมาว่าแฟนเขาออกมาเปิดเผยว่า มีการรุมทำไม่ดีกับแฟนเก่าสมัยมัธยม มีการทำให้ท้องแล้วเอาผลอัลตราซาวด์ออกมา แต่ว่าสุดท้ายแฟนเขาก็มาพูดว่า สารภาพแล้วนะครับไกล่เกลี่ยอ่ะเขาไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลแล้วเนาะแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเอารูปอัลตราซาวด์จากโซเชียลมานะครับ มีการทิ้งของแฟนคลับ ซึ่งบิวไม่ได้ทิ้งครับ แต่ว่าแฟนเขาเนี่ยเอาไปเก็บไว้เอง แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายการนู่นนั่นนี่ในการทะเลาะกันก็คือ เขาก็ยอมรับว่ามีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยแค่นั้นนะครับ ไม่รวมไปถึงในโซเชียลที่คนที่ไม่ชอบบิว คนที่เกลียดบิวอะไรกัน ก็ออกมาพูดนั่นพูดนี่อยากจะแฉนั่นแฉนี่ต่างๆทำให้ชีวิตบิวที่กำลังไปได้ดีและรุ่งเนี่ย จุดกำเนิดจากแฟนที่ประสาทแดกอ่ะพูดกันตรงๆ แฟนที่เขาประสาทแดกแล้วแบบอยากเอาชนะ กับเรื่องบางเรื่องที่ไม่ make sense ไม่มีความเหมาะสม คือไม่สนถูกผิดแล้วก็ออกมาแฉบิวในเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองโดยจินตนาการ เรื่องจริงอาจจะมีนิดเดียว แต่ออกมาพูดให้สาดเสียเทเสียทำให้หน้าที่การงานชื่อเสียงของบิวเนี่ย ตกต่ำลงไปจากที่ควรจะเป็น มันควรทำแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน ดาราหรือเป็นคนธรรมดา การเป็นคู่รักคู่ชีวิตกันหรือว่าคบกันควรจะหวังดีสนับสนุนกัน ไม่ใช่ว่าเอาความประสาทความหึงหวง หรือว่าความไม่พอใจส่วนตัวเอาไปทำร้ายกัน ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศไหนก็ตามถูกไหมครับ เห็นไหมชีวิตบิวตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่โดนข่าวนั้นป่านนี้อาจจะแบบโกอินเตอร์ อาจจะดังแบบเหมือนแบมแบมอะไรออกไปแบบนั้นหรือเปล่า แต่บิวเองก็อาจจะมีส่วนตรงนั้นที่ การกระทบกระทั่งการพูดจาหรือการตอบโต้ไป อาจจะมีความรุนแรงบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาโดนสะสม <laughs> จากเรื่องที่อธิบายกันง่ายๆ แล้วทำไมต้องเข้าใจยากทำให้เกิดปะทุอารมณ์ตรงนั้นออกมาหรือเปล่า แต่การที่มีเรื่องส่วนตัวตรงเนี้ยมันไม่ควรออกมาแชร์ในที่สาธารณะอะไรอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะหรือคนปกติธรรมดาใช่ไหมแต่คนก็ชอบโพสต์โซเชียลกันจังเลย ไปประจานตัวเองให้ทุกคนรู้ทำไม เรื่องจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ส่วนคนที่มาช่วยกระหน่ำในโซเชียลหรือว่าญาติพี่น้องป้าข้างบ้าน ก็มาพูดอะไรโดยที่ตัวเองคิดเองอะเห็นภาพอย่างหนึ่งคิดไปอย่างหนึ่ง ซึ่ง ภาพที่เห็นเนี่ยมันไม่สามารถตอบความจริงได้ถูกไหม อย่างยกตัวอย่างที่เห็นนะในโซเชียลที่ออกมาโพสต์ว่าบิวต่างๆ นานา อยากจะมีหลักฐานโยนหลักฐานเท็จออกมาใน แคปแชทออกมานู่นนั่นนี่ ล่าสุดเป็นไงครับ ออกมาขอโทษกันโหบานเลย เต็มโซเชียลเลยที่ออกมาขอโทษกัน ก็ยังดีที่บิวเขาก็ ยังให้อภัยเนาะ ออกมาแถลงกันเต็มไปหมดเต็มโซเชียลเลยเนี่ยก่อนทำมาคิดไหมอะ ไปทำลายคนคนหนึ่งทำไม ทั้งที่เขาก็ไม่เคยไปทำลายตัวเองไม่เคยไปทำอะไรที่มัน เดือดร้อนต่อใครหรืออาจจะเคยทำแต่ว่ามันก็เป็นส่วนของชีวิตส่วนตัวเขาที่ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครมากมายขนาดนั้นเอาง่ายๆครับคนที่มาเป็นบ้าเป็นบอในโซเชียลอะ เชื่อดิรู้จักบิวแค่ชื่อ ซะส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับแล้วก็พอปอยออกมาแฟนเก่าเขาออกมาพูดเรื่องนึงก็เป็นบ้าเป็นหลังว่าไปเข้าข้างฝั่งนั้น คนนั้นทำไม่ดีคนนี้อย่างงู้นอย่างนี้ด้วยความอะไรอิจฉาที่บิวเขาหล่อเขาเก่งเขากำลังโด่งดังหรือเปล่า แล้วก็มีคลิปเสียงที่แบบว่าเหมือนบิวพยายามอธิบายว่าเนี่ยทำไมตุ๊ดๆๆมีผลต่ออะไรเหรอมีผลต่อไบเบิล แล้วแฟนเก่าเขาก็พูดว่าเอาแล้วเล่นคู่คนอื่นไม่ได้เหรอเนี่ยมันตีความได้เลยว่า เขากำลังอธิบายเรื่องการทำงานอยู่ว่าบางทีในงานต้องทำอย่างหนึ่งและหลังงานอาจจะต้องมีความเป็น connection หรือการทำภาพโปรโมทหรือทำอะไรที่เหมาะสมต่อหน้าที่การงานเขาตรงนั้นแต่แฟนเก่าเขาไม่เข้าใจแล้วก็วนประสาทวนพูดหาเหตุผลที่ตัวเองต้องชนะและต้องอยากได้อย่างใจอย่างเดียว แล้วก็ไปทำลายคนคนหนึ่งโดยที่ไร้เหตุผล นั่นมันคือสิ่งที่ดีหรือเปล่าครับ ถ้าตัวคุณเอง ทำสิ่งหนึ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วไปโดนกล่าวหาว่า ทำนั่นทำนี่ที่ไม่ดีแล้วก็หน้าที่การงานที่กำลังจะดีต่อไปหรือว่าความเจริญก้าวหน้าที่ดีต่อไปหรือสิ่งที่คงอยู่ที่ดีมีความสุขอยู่แล้วแล้วไปทำลายด้วย จิตใจตัวเองที่คิดไปเองนู่นนั่นนี่หรือความประสาทที่ไม่ได้ดังใจไม่ถูกใจ มันทำลายคนคนหนึ่ง จากชีวิตรุ่งให้ตกลงมาได้แล้วถ้าตัวคุณเองเจอไม่ต้องเป็นศิลปินดาราหรอกครับ หน้าที่การงานที่มั่นคงอยู่แล้วหรือว่าไม่มั่นคงก็ตามแต่มันต้องตกต่ำลงโดย อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีเหตุผล คุณชอบสิ่งนั้นไหม แล้วคุณพยายามอธิบายให้มัน เข้าใจด้วยเหตุผลแล้วแต่ไม่มีการโดนรับฟังหรือเข้าใจใดๆมันควรค่ากับสิ่งนั้นหรือเปล่าแล้วถ้าคุณเจอเองคุณจะทุกข์ใจมากหรือเปล่า คุณจะรู้สึกแย่มากหรือเปล่า ก็ยังดีนะครับที่ยังมีแฟนคลับกลุ่มนึงที่รักบิวมากๆคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ไม่ว่าบิวจะเจออะไรบิวเองก็โหตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอยู่พักใหญ่เหมือนกันเพราะว่าโหคนกำลังรุ่งกำลังแบบ มีทั้งหน้าที่การงานชื่อเสียงรายได้ที่เข้ามาเยอะแยะมากมายจะโกอินเตอร์นู่นนั่นนี่โกแล้วแหละโก กำลังจะไปได้ดีมากๆแต่กลับต้องมาตกต่ำด้วยเรื่องแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยความคำอธิบายขึ้นศาลนู่นนั่นนี่งานที่กำลังจะไปต้องระงับไว้เกือบหมด นั่นแหละไปทำลายคนคนหนึ่งทำไมครับ จะไปอิจฉาริษยาใครทำไม พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับ มีความสุขกับสิ่งที่ควรมีความสุข ไม่ใช่ว่าแต่งเต้าให้มันกลายเป็นความทุกข์หรือว่าสร้างปัญหาให้คนอื่น ดีกว่าไหม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ลดทิฐิเนาะ พอใจพอดีเข้าใจ แล้วคุณจะมีความสุขครับทุกคนเลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้บิวนะ และก็แฟนคลับบิวทุกคนก็ขอให้กลับมามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ และก็โชว์ความสามารถที่เก่งมากๆในแทบจะรอบด้านเนาะ ให้ คนไทยและชาวโลกได้ประจักษ์ว่าเนี่ยคนที่โดนกระแสอะไรตรงนี้เขาคือคนที่ ไม่ได้ทำอะไรผิด หรือทำผิดแล้วแก้ไขแล้ว และแสดงความสามารถในด้านที่ถูกต้องออกมา และเคารพ พื้นที่ส่วนตัวเขาให้ดีครับ เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเขาจะทำอะไรที่ไม่เดือดร้อนใคร เขาควรได้รับสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับบิวก็มาส่งกำลังใจให้บิวได้นะ อย่างสุภาพอยู่แล้วนะ แฟนคลับบิว แล้วก็ใครที่ ทำไม่ดีคิดไม่ดีโพสต์ไม่ดีต่อบิวไป แล้วอยากสำนึกผิดก็มาโพสต์ขอโทษกันได้ หรือใครมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็มา คอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ ผม MP ขอเป็นกำลังใจให้บิวนะ ขอให้กลับมาเข้มแข็ง มีความสุข แล้วก็โด่งดังมากๆนะครับ ดีใจดีใจดีใจที่ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วนะแล้วก็ฝากติดตามช่อง MP M จนทางหมู่บ้านกันด้วยครับผม